สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยวันนี้เสนอตอนสมเด็จพระชนนีพันปีหลวงในดวงใจ
สารคดีชุด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นศูนย์รวมแห่งความรักความศรัทธาและความผูกพันของปวงชนชาวไทย ตลอดพระชนชีพพระองค์ทรงอุทิศพระวรกายและพระสติปัญญาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขและยกระดับคุณภาพชีวิตของพระสกนิกรอย่างต่อเนื่อง ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล พระองค์ทรงตระหนักว่าความมั่นคงของชาติย่อมตั้งอยู่บนรากฐานของชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของพระสกนิกร จึงทรงให้ความสำคัญกับสตรีเด็กและผู้ด้อยโอกาส พร้อมทรงริเริ่มโครงการนานับประการเพื่อสร้างโอกาสและความมั่นคงในชีวิตอย่างยั่งยืน พระราชหฤทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตา ได้นำไปสู่พระราชกรณียกิจอันหลากหลาย ทั้งการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมและหัตถศิลป์ไทย การฟื้นฟูภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงคุณค่า ควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทั้งผืนป่าแหล่งน้ำและท้องทะเลเพื่อทำรงความสมดุลของระบบนิเวศและส่งต่อความอุดมสมบูรณ์สู่อนาคต ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการช่วยเหลือพระสกนิกรให้พ้นจากความยากจนและดำรงชีวิตอย่างอยู่เย็นเป็นสุข พระเมตตาอันหาที่สุดมิได้ของพระองค์จึงเป็นแรงบันดาลใจให้ปวงชนชาวไทยดำเนินชีวิตด้วยความเพียรความพอเพียงและความกตัญญู พระราชกรณียกิจนานับประการเปรียบเสมือนแสงแห่งรักที่ส่องสว่างเหนือผืนแผ่นดินไทยตราบนิรันดร์